สวัสดีครับมาดูพระเครื่องกันนะครับ สมเด็จดาวเรืองหลังยันนะครับ สมเด็จวัดดาวเรืองหลังยันนะวัดดาวเรืองนี่ก็ อยู่ใกล้ๆกับวัดหลวงพ่อกวยนะครับ ห่างกันไม่มากนะสมเด็จวัดดาวเรืองก็สร้างประมาณปีหนึ่งศูนย์ถึงปีหนึ่งสี่นะครับอันนี้เป็นหลังยัน ยันแบบนี้นะครับจำให้แม่นนะครับหายากนะแล้วเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อ โซนผงน้ำมันนะองค์นี้จะ นิยมหน่อยนะครับจะออกเขียวนะจะออกเขียว สมเด็จวัดดาวเรืองจะมีหลวงพ่อกวยนะครับหลวงพ่อจวนนะครับ หลวงพ่อกวยหลวงพ่อจวน นะ มีหลักๆมีหลายองค์นะครับของยุคนั้นเลย สมเด็จวัดดาวเรือง เอาสักพันห้านะเอาพันห้าแล้วกันหนึ่งพันห้าร้อยบาท เอาฝาไปไหนนะ วันนี้ สีพึ่งดอกจันนะครับสีพึ่งก้นดอกจันหลวงพ่อกวยนะครับ ปีสองหนึ่งนะ สีพึ่งดอกจันนะถามกันมา หลายคนนะสีพึ่งนะไม่ค่อยเจอเดี๋ยวนี้ ไม่ค่อยมีของนะ มาละ นี่นะข้างในเป็นแบบนี้นะตะเพียน ตะเพียนไม้นกนะพวกนี้นะครับครบเลยตะกรุดนะครับ สีพึ่งนะเอาแปดร้อยนะสีพึ่งแปดร้อย กิน รูปถ่ายเก่าเลี่ยมนาคนะครับเลี่ยมนาค รูปถ่ายเก่าเลี่ยมนาค สองสี่กว่าแน่นอนนะครับรูปถ่ายทรงนี้นะ เลี่ยมนาค ด้านหลังเนี่ยผมว่า เจ้าของน่าจะไปตีเงินทับมาอีกหนึ่งรอบนะครับเพราะว่ากัน นาคผุนะ กันนาคผุ ยุคสองสี่นะแน่นอนไม่รู้พระบ้านใครนะเอาพันหนึ่งนะกันนะเอาพันหนึ่ง เรียกว่ารูปถ่ายซีเปียนะครับหนึ่งพันบาท พระไม่รู้ที่นะครับเป็นหลังยันใบพัดตรงนี้นะเป็นพระสายใต้นะฮะ พระไม่รู้ที่สายใต้เนี่ยเอาหกร้อยนะครับหกร้อย ขุนแผนหลวงพ่อดีวัดพระรูปนะขุนแผนไข่ผาซีกนะสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ ดู หน้าตาติดชัดเลื่อมๆเนี่ยขายกัน ถ้าหน้าตาไม่ติดเนี่ยขายกันตก สี่พัน นะ นี่หน้าตาสวย เนื้อหามวลสารในสุดยอดเลย พระสมบูรณ์นะครับไม่หักไม่ซ่อมนะเลี่ยมวินเทจ โบราณนะครับเอา สามพัน บาท สามพัน บาท ปกโพวัดประสาทนะครับเอา หนึ่งพัน บาทนะปกโพวัดประสาท หนึ่งพัน บาทพิมพ์หายาก วัดประสาทบุญญาวาส หนึ่งพัน บาท เหรียญหลวงพ่อนงนะครับหลวงพ่อนงวัดสว่างอารมณ์ตาคี จานเต็ม ปีสองห้าห้าเจ็ด เนื้อทองแดงผิวไฟนั่งเต็มองค์นะครับ เป็นรุ่นหนึ่งนะรุ่นหนึ่งนั่งเต็มองค์เนี่ยมีเลขหนึ่งที่สังคตินะครับ ก็เอาสักเจ็ดร้อยนะเจ็ดร้อย ยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อชินตะกั่วนะครับ ยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อชินตะกั่ว จมูกสวยนะ ประสกจุดนะครับไม่มีเข็ม ประสกจุดหกร้อยบาทหกร้อยบาท เนื้อเงินนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมปีศูนย์หกนะเหรียญกลม เนื้อเงินสภาพน่ารักนะพันห้า พันห้าร้อยบาท เหรียญกลมหลวงพ่อเกษมปีสามเจ็ด เหรียญกลมหลวงพ่อเกษมปีสามเจ็ด เอาเอาสามร้อยห้าสิบแล้วกันนะปีสามเจ็ด สามร้อยห้าสิบ พระเก่าไม่รู้ที่นะครับพระเก่าไม่รู้ที่ พระเก่าไม่รู้ที่เอาห้าร้อยพอ สมเด็จพระครูมูลนะครับวัดประสาทปีศูนย์หกนะ พระครูมูลวัดประสาทปีศูนย์หก เอาแปดร้อยนะครับแปดร้อยบาท สมเด็จนะครับสมเด็จเก่า หลังคุด สมเด็จเก่าหลังคุด พิมพ์แปลกๆนะเอาแค่สี่ร้อยพอสี่ร้อย สีพึ่งหลวงปู่สุขวัดโพทรายทองนะครับ นี่มีอยู่หน่อยหนึ่ง หลวงปู่สุขวัดโพทรายทองปีสองห้าหนึ่งสอง นะยังมีอยู่นะยังมีอยู่ เมตตาค้าขายนะฮะหลวงปู่สุขวัดโพทรายทอง เอาพันหนึ่งนะครับปีหนึ่งสองสองห้าหนึ่งสอง รูปถ่ายเก่าไม่รู้ที่นะเอาสี่ร้อยมีติดจีวรเกศา สี่ร้อยบาท เลี่ยมวินเทจ หลวงพ่อดำวัดตูยงนะครับ ครบรอบเก้าสิบหกปีนะครับ ปีสองห้าสองสองหกร้อยบาทหลวงพ่อดำ เหรียญหลวงพ่อย้อยนะครับหลวงพ่อย้อย เหรียญก้มเล็กหลวงพ่อย้อย หลวงพ่อย้อยสระบุรีนะครับเจ็ดร้อยบาท พระสวยผิวมันปูนะ นั่งพานชินบัญชรนะครับหลวงปู่เพิ่มวัดป้อมแก้วนะครับ นั่งพานชินบัญชรหลวงปู่เพิ่มวัดป้อมแก้ว ฮะ วัดเจเนียงนารามชนะมาร จังหวัดบุรีรัมย์ อ่าใช่หลวงพ่อเดียวกันไหมเนี่ย หลวงพ่อเมียนอ๋อหลวงพ่อเมียน หลวงพ่อเมียนอ่ากล่องเป็นอะไรเนี่ย นี่มันชนะมัน อ๋อหลวงพ่อเมียนนะครับหลวงพ่อเมียน อ๋อจำผิดนะครับหลวงพ่อเมียน หลวงพ่อเมียนเอาสามร้อยแล้วกันนะ นึกว่าหยิบผิดอ๋อหลวงพ่อเพิ่มขายไปแล้วลืมไป ยันคู่นะครับปีหกสามสามร้อยห้าสิบบาท ยันคู่ปีหกสามสามร้อยห้าสิบ ล็อกเก็ตหลวงพ่อเขียนปีหนึ่งศูนย์นะครับจังหวัดพิจิตรนะหลวงพ่อทบปลุกเสก ล็อกเก็ตรูปหัวใจนะครับ หลวงพ่อทบวัดชงแดนปลุกเสกปีสองห้าหนึ่งศูนย์ เหรียญหลวงปู่หงพรหมปัญโยเสมานะครับ สร้างอุโบสถวัดสุวรรณารามสี่ร้อยบาท ทันตัวนะ ทันตัวหลวงปู่หงสี่ร้อยบาท รุ่นสองหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับ ห้าร้อยบาทเลี่ยมกันน้ำพร้อมใช้กระไหลทอง ประหลัดขีกเขาแกะนะครับมีกิ่ง ห้าร้อยบาท ป้องอ้อยหลวงปู่เพิ่ม วัดกลางบางแก้วนะครับเหรียญป้องอ้อยหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วพร้อมเลี่ยมกันน้ำสวยๆ
ที่เดิมที่เดิม ที่เดิมนะ
ป้องอ้อยหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับพันเจ็ดร้อยนะครับพันเจ็ดร้อยสวยๆ แหนบหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับแหนบสกรีนลงยาหลวงพ่อเต๋คงทองแปดร้อยบาททันตัวนะครับ เหรียญหลวงปู่ดุลนะครับเหรียญหลวงปู่ดุล ปีสองหก วัดดงเย็นนะเอาสามร้อยพอทันตัวนะออกวัดดงเย็น เหรียญหลวงปู่ดุล พระ ผงนาคปกสมเด็จนาคปกเนื้อชั้นหมากเก่าไม่รู้ที่นะครับ วัดอะไรไม่รู้เอาสามร้อย พระพุทธนะครับเนื้อตะกั่วเก่านะครับเนื้อตะกั่วเก่าไม่รู้ที่สามร้อยเหมือนกัน ซื้อมาในเกินห้าร้อยเจ็ดร้อยจำไม่ได้ หลวงพ่อ หอมนะ แหนบหลวงพ่อหอมนะครับแหนบลงยาหลวงพ่อหอม ทันตัวนะครับสามร้อยพอนะฮะแล้วก็ มีปากน้ำรุ่นหกพร้อมหนังสือมีสององค์นะครับ นะมีวิธีการ นั่งสมาธิด้วยนะ พระไตรปิฎกหินอ่อนนะครับพระไตรปิฎกหินอ่อน ปีสามสอง มาดูพระกันนะครับมีสององค์ ได้มาแบบนี้เลย พระไตรปิฎก พร้อมซองเนี่ยเอาแปดร้อยนะครับแปดร้อยรุ่นหก พับยังไงวะ เนี่ยเอาแปดร้อยมีสอง มีสององค์นะครับขอพับมาอย่างนี้เลย องค์ละแปดร้อย นี่เป็นพระ พระชุดนะครับ หลวงพ่อเชื้อวัดโบสถ์ราชบำรุง หลวงพ่อเชื้อวัดใหม่วัดบำเพ็ญบุญนะครับออกวัดโบสถ์ราชบำรุงนะทันตัวนะครับทันตัวหลวงพ่อ หลวงพ่อเกสรนะครับกรุงเทพรุ่นสามนะเลขโค้ดเลขสาม หลวงพ่อเกสรยังซื้อมาห้าหกร้อย ขายไม่ได้ไม่เคยคนรู้จักนะครับนี่เป็นหลวงพ่อสายอีสานนะครับ บ้านเชื่อม บ้านเชื่อมอะไรสักอย่าง อำเภออะไร ตำบล ไผ่แพง จังหวัดสกลนคร หลวงปู่ผานหลวงปู่ผ่านอะไรสักอย่างหลวงปู่หาน อะไรประมาณนี้แหละ เนี่ยสามองค์ละ แล้วก็ หลวงพ่อรวยนะครับหลวงพ่อรวย ปีห้าสองนะ แล้วก็ล็อกเก็ตในหลวงนะครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้าศตวรรษนะครับล็อกเก็ตในหลวงแล้วก็ หลวงปู่ทองมานะเหรียญกลม หลวงปู่ทองมาถาวโรนะชุดนี้ ชุดนี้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  ชุดนี้เอาพันสองแล้วกันนะหกองค์เนี่ยเอาพันสอง เนี่ยขอว่าพันสองไม่ได้กำไรนะครับแต่ว่าเปลี่ยนหน้าพระไป ทุนยังไม่ได้เลยเนี่ย เนี่ยเอาพันสองนะครับชุดนี้นะใครสนใจ รายการไหนก็ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับทักไลน์นะ ไอ ดี ไลน์นะครับ แอดไลน์ที่ ไอ ดี ไลน์ A C A L L V E T E นะครับแล้วก็ Facebook นะครับธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง เจ็ด หก เก้า สี่ เจ็ดนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ